พี่แฟมมาหนึ่ง
อะไรไม่เอา
สอง อายุสามขวบนะคะพวกเรา
นะ สี่ขวบ ไม่ถึง
สวัสดีค่ะวันนี้ก็ตามสัญญานะคะ
สวัสดีครับ ไม่เห็นจะสัญญาเลย
ได้การเปิดเผยตัวตนแล้วอะไรนะ
ไม่เห็นจะสัญญาอะไรเลย
เขาสัญญาเยอะเขาสัญญาไปเยอะวันนี้นะคะเลยอยากเล่นเกมท้าท้าใครดี ท้าชี้ไปชี้มา พายเฟสรู้จักกันไหมคะ รู้จักไหมคะพายเฟสรู้จักไหมไม่รู้จักอ่ะเราแกะเลยนะอันนี้คือครั้งแรก
ไม่
ยังไม่เคยได้แกะเลยนะคะ อ่ะ พร้อม ชาลานชาลานนี่คือพายเฟสอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณจะลง ยูทูบเหรอ
พายเฟสคืออะไรรู้เปล่าพายคืออะไรพายคืออะไร
ไม่ ก็พายไงก็ขนมพายไง
ค่ะ อ่านั่นคือพายนะคะอ่าโอ้ของใหม่เลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ โอเคได้แล้วที่หมุนเนี่ยค่ะพี่เปรมทำพี่เปรม
มาทำให้กันมา
มันต้องอ่ะพี่เปรมทำ
ทำยังไม่เป็นเลยรู้ไหม
โอ้ย
เอ้ยครูกดไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้คือเราช่วยกันต่อใช่ป่ะ อันนี้น่าจะใช่นะก็คือคือ
น่าจะจะ
ใช่ป่ะ ที่วาง
วิดีโอหรือเปล่า
อันนี้อัดวิดีโออยู่
แล้วครูจะเอาเป็นยังไงอะ
ไม่รู้สินี่
ยูทูบเหรอ
แล้วเราก็จะเอาวางแบบนี้นะ
ครูจะใน ยูทูบเหรอ
มั่วเลยมั่วเลยต้องอย่างนี้
แล้วก็ เดี๋ยวพี่แฟนต่อปิดถ้าเราเอาด้านนี้ถ้าเราเอาด้านนี้ตีอ่ะมันเป็นสันนึกออกปะเราต้องเอาด้านที่มันเรียบๆตีมันจะกลายเป็นรอยมือเลยนะเออ
เออ
เราก็ต้องอ้าวเมื่อกี้หนูทำยังไงอ่ะ
โลขาดมั้ง
แล้วมันแหว่งได้ไงอ่ะ
นี่เสร็จแล้วสปริงนี่
ครูแล้วพายอะ
อันนี้ใช่ไหม อ่านะคะก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะได้นี่แล้วเราก็จะวางตรงนี้นะคะแล้วที แล้ว
เร็วเร็วไม่
แล้วทีนี้เราไม่ได้ แล้วทีนี้เราก็จะเอาไอ้ไอ้ไอ้มือเนี่ยนะวางไว้อย่างนี้ใช่ไหมอ่าเราก็วางหน้าไว้อย่าเพิ่งวางแค่ แล้วเราก็จะมีการหมุน หมุน หมุนวงล้อเหมือนเกมที่พวกแพรเคยเหมือนเกมนั้นเนี่ยจำได้ไหม
เดี๋ยวก็รั่วแล้ว
เกมอะไรนะที่มันเป็นเยลลี่อ่ะเกมแฮร์รี่พอตเตอร์อะค่ะอ่า อันนี้ก็หมุนหมุนเหมือนกันหนึ่งสองใช่ไหมพอเราได้สองปุ๊บนะคะเราก็จะหมุนตรงนี้เราก็จะหมุนตรงนี้สองอย่างเช่นหนึ่งสองหนึ่ง
ไม่เอาเกม เร็วเอาวางหน้าไว้เลย
อ้าวใครจะเป็นหน่วยกล้าตายฟองน้ำอยู่ไหนลูก
แล้วก็จะแล้วก็จะได้คะแนนไปสองคะแนนเดี๋ยวไหม
เออ อ่ะอันนี้ครูแพรใจดีเราจะมี หัวใจปิดไว้ตรงนี้เผื่อใครโดนหน้าจะไม่เป็นอะไร
คุณถ้ามันถ้าอย่างนี้เลยแล้วมันแบบหล่นนะ
เอ้ยผมนะ
อายุสามขวบนะคะพวกเราสี่ขวบ
ไม่ถึงเลย สามทำไมไม่เร็วจะขึ้นสองหมุนอีกสอง
สอง
ตกใจเลย
อ่ะ
หมุนต่อเลย
นั่งนะ
ทำไมไม่เอาแต่โดนโดนโดน
เดี๋ยวคราวหน้าวิปครีมมาเล่น
เออ